สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งทะยาน ทำให้รัฐบาลต้องเข้ามาอุ้มราคาน้ำมันดีเซลและราคาก๊าซหุงต้ม เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบต่อต้นทุนธุรกิจและค่าครองชีพของประชาชน แต่ด้วยปัจจัยสงครามรัสเซียยูเครนทำให้สถานการณ์ราคาน้ำมันดิบอยู่ในระดับสูงยาวนาน ส่วนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นกลไกดูแลราคาขายปลีกในประเทศ ประสบภาวะขาดทุนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ที่ผ่านมารัฐบาลขยายกรอบให้กองทุนน้ำมันสามารถกู้เงินได้ถึง 30,000 ล้านบาท แต่ก็ยังไม่สามารถกู้ได้ เพราะไม่มีแบงก์ใดกล้าปล่อยกู้ให้ ขณะที่การเจรจาต่อรองให้โรงกลั่นลดค่าการกลั่นก็ดูจะกลายเป็นมวยล้มสุดท้าย แค่ให้ปตท.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจบริจาคเงินช่วยกองทุนเท่านั้น ที่สุดแล้วกระทรวงพลังงานจึงเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบออกพระราชกำหนดให้กระทรวงการคลังค้ำประกันการกู้เงินให้กับสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือสกนช.เพื่อให้แบงก์กล้าปล่อยกู้ให้แก่กองทุน ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับว่าหนี้สาธารณะก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดีวงเงิน 150,000 ล้านบาทนั้นเป็นวงเงินที่เปิดไว้สำหรับค้ำประกันแต่กองทุนน้ำมันต้องบริหารรายรับส่วนอื่นก่อนโดยการกู้เงินจะเป็นทางเลือกสุดท้าย
แม้ว่าร่างพระราชกำหนดดังกล่าวจะกำหนดให้กระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้ให้แก่สกนช.แต่การชำระหนี้เงินกู้ดังกล่าว สกนช.ก็จะต้องเป็นผู้รับภาระการชำระหนี้โดยใช้รายได้ของตนเอง และกระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะตั้งงบประมาณเพื่อชำระหนี้เงินกู้ให้กับสกนช.ได้ ดังนั้นจึงไม่เป็นภาระต่องบประมาณ และไม่ได้เป็นการผลักภาระให้ประชาชนแต่อย่างใด
ข้อมูลของกระทรวงการคลังระบุว่ายอดหนี้สาธารณะล่าสุดณสิ้นเดือนมิถุนายน 2565 อยู่ที่ 10 ล้านล้านบาท หรือ 61% ของ GDP สุดท้ายคงต้องติดตามกันต่อไปว่ากองทุนน้ำมันจะกู้เงินเท่าไหร่ ซึ่งทุกบาททุกสตางค์ที่ให้กระทรวงการคลังค้ำประกันจะกลายเป็นหนี้สาธารณะ และแน่นอนว่าการจะทำให้หนี้สาธารณะกลับมาอยู่ระดับไม่เกิน 60% ของ GDP เพื่อลดความเสี่ยงทางการคลังกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากขึ้น